ทำไข่ทอดกันนะครับ ไข่เจียวนะครับ ไข่เจียวทอดนะครับ ทำกินเองนะครับ เจียวก่อนนะครับ หยุดก่อน ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่น้ำมันนะครับ กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันลงไปนะครับ ใส่น้ำมันลงไป ตั้งให้น้ำมันร้อนสักนิดนะครับ เจียวไข่พลางๆ ก่อนนะครับ ไข่ลงไปนะครับ ฮะ ไม่เป็นหน้าครับ ใส่ไข่ลงไป นี่นะครับ ดูนะครับ พลิกเลยนะครับ พลิกเลยนะครับ ใส่จานนะครับ เสร็จนะครับ กะเพราหมูสับนะครับ ใส่หมูนะครับ ใส่หมูกัน ลงไปนะครับ ผัดนะครับ ผัดให้เข้าๆ กันนะครับ ใส่น้ำลงไปสักนิดนะครับ ไม่ให้มันแห้งแล้งนะครับ ใส่น้ำลงไปสักนิดนะครับ เดี๋ยวจะมาตามด้วยเครื่องปรุงนะครับ ซอสฝาเขียวนะครับ ใส่ลงไปสักนิดนะครับ มันจะเค็มเกินนะครับ ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยนะครับ ดีนะครับ น้ำตาลนะครับ ผงชูรสครับ สกิดก่อน ตามด้วยลูกเกล็ด ลูกเพชรนะครับ กับหัวเทียมใส่ลงไป ซีอิ๊วดำสักนิดนะครับ ตามด้วยใบเพลานะครับ ใบเพลา ตามด้วยใบเพลานะครับ ใส่ลงไป น่าทานไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ ตักใส่จานได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ
ใช่อะเนาะ
ใส่จานนะครับ
ฮะ ใช่แม่ปุ๊กเดี๋ยวที่พายกันนะ ไปไหนอะ
เสร็จนะครับ ไข่เจียวกับกะเพราหมูสับนะครับ เสร็จสิ้นแล้วครับ กินข้าวกันครับ สุดยอดครับ